วัยรุ่นนะ คีย์ของการสื่อสารกับวัยรุ่นเลยนะคะ ตอนนี้เขาคิดว่าเขาโตมาก เขาคิดว่าความคิดของเขาถูกต้อง แม่พูดอะไร มันก็ดูไม่คูลดูไม่เท่ ไม่อยากจะทำตามคำสั่งแม่ ไม่อยากจะให้แม่มาบังคับอีกต่อไปแล้ว บังคับผมมานานแล้วนะ ผมไม่อยากทำตามแล้ว อารมณ์แบบนี้นี่คือความรู้สึกที่วัยรุ่นเขามี เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าคุณอยากจะให้เขาทำนะคะ คุณพูดสั้นๆ พูดสั้นๆ เราอ่ะพ่อแม่เราชอบติด แม่เนี่ยชอบติดพูดยาวๆ แบบไปอาบน้ำสักทีลูกทำไมกลับมาบ้านไม่อาบน้ำมันเลอะเทอะรู้ไหมเนี่ยทำไมไม่ไปอาบน้ำสักทีจะนั่งอยู่เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวมันก็ดึกแล้วผมมาตัวก็สกปรกผมไม่จะสระเมื่อวานสระผมหรือเปล่า วันนี้สระผมไหมตัวเหม็นเนี่ย ประจำเดือนเป็นอีกซักกางเกงในหรือยัง อาบน้ำถูสะอาดหรือเปล่า ตรวจเล็บเล็บสั้นไหมคุณเบื่อป่ะเอาตรงๆ คุณเบื่อป่ะที่คุณพูดเมื่อกี้ นี่แหละคือคำพูดปกติของคน ถ้าเขาชอบก็แปลกค่ะ คุณชนัดดาบอกที่ครูพูดมาเหมือนเห็นตัวเอง เราเป็น คุณคิดดูนะเมื่อก่อนก่อนที่ครูจะมารู้เรื่องพวกนี้นะ เสียงครูเป็นแบบเนี้ย แล้วคุณคิดดูว่าเวลาครูเอวาดุลูกอ่ะ มันจะอำมหิตขนาดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอครูรับรู้เรียนรู้เรื่องพวกนี้นะครูโคตรเห็นใจลูกเลย คือแบบอยู่กับคนอื่นเนี่ยก็ยิ้มหวานนะ ยิ้มหวานสวยนะ แต่พออยู่กับลูกมันไม่ไปอาบน้ำเมื่อไหร่จะอาบน้ำเท้าเอวด้วยเท้าเอว เมื่อไหร่จะไปอาบน้ำต้องให้เรียกกี่ครั้งครูโคตรเห็นใจลูกเลย คือภาพนางยักษ์เนี่ย เดี๋ยวนี้มันแทบไม่มีละ มีวันหนึ่งลูกเขาถามอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วครูก็ตอบแบบเสียงกระแทกกระแทกหน่อยอะทำแล้วค่ะ แบบเนี้ย ลูกครูก็หันมาแล้วก็บอกว่า เขาพูดเสียงนิ่งมากเลยนะ พูดเสียงเรียบมากเลยนะ แล้วเขาก็บอกว่า คุณแม่ คุณแม่ก็ตอบหนูดีๆก็ได้ค่ะ คุณแม่ไม่ชอบอะไรอ่ะ ก็ไม่ควรทำเองนะคะ เป็นไงคะ ลูกฉัน พูด ตอนนั้นนะจำได้เลยโหย ข้างในนี่มันเดือดนะ มันเดือดปุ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 ดมันเดือดอะมันเดือดด้วยความแบบอุ้ยย้อนฉันเหรอ เดี๋ยวจะตะคอกให้บ้านระเบิดเลย ได้แต่คิด เดือดปุดปุดปุดเลย เมื่อเวลาผ่านไป มันก็แค่แป๊บเดียวอะ คือถ้าคุณจะให้สติกลับมาเนี่ยนะ มันใช้เวลาแค่แป๊บเดียว คุณกลั้นแค่แป๊บเดียว สติจะกลับมา แต่ถ้าคุณระเบิดลงไปใช้เวลาอีกนาน กว่าสถานการณ์ต่างๆในบ้านจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่ต้องแลกค่ะ ไม่คุ้มเลยที่จะระเบิด แล้วก็ต้องมาแก้ไข วันนั้นครูเห็นตัวเองเลยนะ มันเดือดแป๊บเดียว มันก็จางลงไป สติก็กลับมา แล้วครูก็คิดว่าสิ่งที่ลูกพูดมันจริงทุกอย่างเลยวะ